ก็ขอขอบคุณคุณกัญญากรนะคะ ผู้แนะนำค่ะ ค่ะ เป็นภูมิแพ้มาทั้งหมดเกือบสิบปีค่ะ เป็นภูมิแพ้นะคะ มือนะพี่เล็ก มือแตกแยะเลยค่ะ เป็นเลือดซิบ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 ค่ะ
อืม
ล้วงกระเป๋านะหยิบแบงค์แบงค์บาทนะคะเลือดออกซิบซิบเลยค่ะ
อืม
จะหาหมอหาไม่ไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลนะคะ
อืม
เพราะว่าไปหาหมอสองที่สองโรงพยาบาล ท่านก็ให้ยามาทานทั้งทานทั้งทา
อืม
นะคะ ก็ไม่หาย
อืม
แล้วก็ แบบน่าเกลียดค่ะ มือแบบใครเหมือนใครเห็นก็รังเกียจอ่ะ
อืม
จะใครเห็นเขาก็รังเกียจก็ว่าเอ๊ะคนนี้มันเป็นอะไร มือทำไมพุพองมือทำไมเลือดซิบซิบซิบจะใส่ถุงมือตลอดค่ะ และทีนี้ก็พอดีคุณกัญญากรนะคะแนะนำว่าเออมีตัวหนึ่งนะ มันเป็นงาดำลองกินดูลองกินได้ยังบอกอ๋อยังค่ะยังยังไม่ได้กินเลย
อืม
ก็เลยลองลองลองกินดูค่ะ ซื้อเป็นหนึ่งไดมอนด์ค่ะ
อืม
ไม่ได้ขายเลยค่ะ
อืม
ทานทานเองหมดเลยค่ะ ทั้งทานทั้งทานนะคะเพียงแค่ประมาณสองเดือนนะคะมือมือก็ดีปกติกะขาวแล้วสวยเหมือนเดิมสวยกว่าด้วย
นี่
ค่ะ
คือตอนนี้ภูมิแพ้ที่บอกว่าเป็นแผลติดเชื้อง่ายๆเดี๋ยวนี้ไม่เป็นละ
ไม่เป็นแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ มาอยู่ๆหัวเข่าเสื่อม
อืม
ค่ะ กระดูกเสื่อม แล้วก็ขึ้นแต่เป็นบ้านสามชั้นนะคะ จะขึ้นชั้นบนนะหัวเข่านะจะยกอย่างนี้ไม่ได้เลยนะคะ
อืม
จะปวดมาก
อืม
แล้วจะกระดูกจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บจะดังมากเลยค่ะ แล้วทีนี้ไปหาหมอหมอบอกว่า ป้าต้องผ่านะ
อืม
จิตใจไม่ดีละ
อืม
อุ๊ยบอกหมอทำยังไงดีอ่ะไม่ไม่ไม่ผ่าได้ไหมทำยังไงทำยังไงก็ได้ไม่ต้องผ่า
อืม
แล้วบอกอ้าวแล้วแล้วป้าจะทำไง บอกเอองั้นป้าขอกินงาดำ
อืม
อุ้ยงาดำมันจะไปรักษาอะไรได้
ตั้งไง
ก็ก็เฮ้ยงาดำจะไปรักษาอะไรได้อุ้ยขอเรามีของดีเราต้องลอง ใช่ไหมคะเลยทีนี้อ่ะก็ทานค่ะทานแบบว่าหมอทานยาหมอด้วย
อ่า
แล้วก็ทานงาดำด้วย
ครับ
ตอนแรกก็ทีละเม็ดเนาะ ก็เสียดายอีกอ่ะ <laughs> กลัวหมด
จะผ่าตัดอยู่แล้วจะมัวจะวันละเม็ด
เพราะว่า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไดมอนด์มันหมดไปแล้วอ่ะ เราก็ต้องซื้อเพิ่มใหม่นะคะ
อ่า อ่า
ก็เลยทีนี้เช้าสามเม็ด
อ่า
กลางวันสามเม็ด
อ่า
เย็นสามเม็ด
ครับ
ทีนี้แบบพอดีแบบแล้วก็ ก่อนนอนอีกนะคะ ก่อนนอนอีกสามเม็ดคือพูดง่ายๆอ่ะวันนั้นอ่ะเกือบแผงค่ะ
อืม อ่า
จ้ะก็ประมาณทานไปได้แค่กล่องเดียว
ครับ
แล้วทีนี้เราก็ลองขึ้นใหม่ค่ะ ลองลองขึ้นชั้นชั้นสามใหม่นะคะ
อ่า อ่า
จากที่กระดูกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
อ่า
มันก็หายปกติ เพราะว่าตอนขึ้นไปนะคะ
อ่า อ่า
จะขึ้นขึ้นไปอ่ะจะจะดีค่ะแต่ตอนลงอ่ะต้องใช้ผลัก
อ่า อ่าขัดเอาขัดเอา
ผลักลง ใช้ใช้ผลักลงอ่ะเก้าขั้นนะ
อ่า อ่า
แล้วทีนี้ลองขึ้นไปใหม่จากการที่เราทานไปสองกล่องนะคะ
อืม อ่า อ่า
เช้าสามกลางวันสามเย็นสามก่อนนอนสาม
อืม
แค่สองกล่องปกติเลยค่ะไม่เป็นอีกเลย
อ่า
ค่ะไม่
แล้วตอนนี้ผ่าตัดไหมครับ
เอาไม่ผ่าค่ะ
นี่เป็นไงเป็นไง
เอาไม่ต้องผ่าค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ